สุขสบายมันเสมอมั่นเครือไม้พี่น้องเอ้ยความเจ็บจะให้ได้ความไก่จะได้มีสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับ มาลุยตลาดนะครับซึ่งเป็นตลาดนัดสุมเสาตลาดสดสุมเสานะท่านผู้ชมนะครับมามาวันนี้เพิ่นสิมีหยังขายนำมาลุยนำกันครับท่านผู้ชมครับ ร้อยสามสิบบาท ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบ เอาตัวใหญ่พี่น้องนะครับตลาดสุมเสาเดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนาใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเก่าพี่น้องนะครับ นะครับแต่เข้ามาจากทางหนองหานนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเขาเดินท่านผู้ชมนะครับ ครับถ้ามาจากอำเภอเพ็ญเนี่ยจะอยู่ขวามือนะครับ นะครับของตลาดสุมเสาเด้อท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ของยกของกินนะครับเพียบนะครับเอาหอมหอมหอม หอม
ไม่เหม็นค่ะหอม
หอมยังล่ะ หอมบัวหรือหอมแม่ค้า
หอมอย่างเดียวไม่มีเหม็นค่ะ
หอมนะพี่น้องนะครับหอมนะครับตลาดสุมเสาเด้อท่านผู้ชมนะครับผู้นี้พาพี่พน้องมาแวะอีกครั้งหนึ่งนะครับตลาดสุมเสานะครับช่วงนี้รู้สึกจะเพิ่นพัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นกว่าเก่านะครับผู้ชม เอาไข่ ถุงละหกสิบบาท เจ็ดสิบบาท ขายราคาพี่น้องนะครับเป็นแผงก็ได้ร้อยสี่สิบอยู่ไสละแม่ค่ะ อยู่นี่บ่อ๋ออยู่นี่อยู่ตลอดเล่นบ่ แม่นบ่นอนอยู่ตลาดนี่ก็เดี๋ยวนี้
ไม่นอนบ้านพุ่นน่ะมานอนปีก็จะถือว่าเยอะบ่หลาย
โอ้ ตลาดจำจอด้วยท่านผู้ชมนะครับมาวันนี้พ่อปีพ่อน้องนะครับมาตลาด ขายดีไหมค่ะ ขึ้นไปตลาดแล้ว มาจะเฝ้ารับเด้อ <laughs> ขายดีดีแม่ค้าบ่ได้เศร้าตีนเสมอพี่น้องทอดมันเป็นหยังดอกทอด ทอดทอดโอ้ขนมนะครับขนมไข่หงส์ขนม ครับดอกบัวนะครับ ครับ ไปได้ยุตะกินพี่น้องตลาดใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับตลาดสุมเสาด้วยท่านผู้ชมนะครับ กล้วย กล้วยแตงไทยพี่น้องนะครับอาหารสำเร็จรูปนะครับ ซื้อไปรับประทานได้เลยนะครับเขาบ้านนะครับไม่ต้องไปปวดขั้วเขางดเดือดร้อนแม่นบ่แม่ค่ะไปฮอดแล้วกินได้เลยเนาะ สบายแม่ค่ะแล้วเฮ็ดไปทาครับ ครับตลาดนะครับตลาดสุมเสาด้วยท่านผู้ชมนะครับ ตลาดสุมเสานะครับพาพี่พน้องนะครับมารออีกครั้งหนึ่งนะครับตลาดสุมเสานะครับหาเงินไปหน้านะครับปั๊บมางวดนี้โอ้เพิ่นพัฒนาดีพี่น้อง โอ้เป็นตับมากพี่น้อง เอาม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 ายัง
ช่องไหนครับ
ดำรง Channel เก้าแปด มัมยังจ้า มัมเนื้อ
ต้มเนื้อต้มปลา
เนื้อยังล่ะครับเนี่ย เนื้อวัวโอ้ยพี่น้องเนื้องัวนะพัมเนื้องัวครับ ไอ้ยังก็เป็นก้อนดี โอ้ยว่านบักตูมเฮ็ด
หาสิบจ้า
เฮ็ดที่ดีพี่น้องนะครับ ตลาดสุมเสานะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้านไหนไหม
บ้านสุมเสานี่
อยู่บ้านสุมเสาเนาะเอาขายดีไปดีแล้วใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วครับ นะครับใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วท่านผู้ชมนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วครับตลาดสุมเสาเด้อพี่น้องเด้อถ้าเข้ามาจากหนองหานนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับจะมาจากอำเภอเพ็ญจะอยู่ขวามือนะครับที่ตลาดสุมเส้านะครับ เอา ลาบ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 
ลาบจะลาบ
ลาบก้อยซ้อยแซ่ ลาบก้อยซอยแซ่ลาบก้อยซอยแซ่พี่น้องนะครับ นะนะครับสดๆนะครับ อ่าสดๆก็มีนะครับลาบก้อยซอยแซ่ซื้อไปแล้วรับประทานได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับตลาดสุมเส้านะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรพี่น้อง นะครับถาดเท่าไหร่จานเท่าไหร่ของเจ้า
จานละยี่สิบ
จานละยี่สิบบาท ลูก จานละยี่สิบบาทลูกสาวบอกนั่งขายซอย โอ้ยลูกสาวเจ้าปากว่าใครบอกมันสิมีผู้ซื้อปะล่ะ <laughs> เอาพี่น้องตลาดสุมเส้านะครับวันนี้พาพี่พี่น้องมาอ่าเลาะมาเที่ยวมาแวะอีกชมอีกครั้งนะครับ ตลาดสุมเส้านะครับ นะครับของเยอะของกินกับอาหารการกินนะครับมากมายไกลกองเพียบเพื่อกันนะครับพี่น้องนะครับ ตลาดนี้นะครับ พาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวไปชมอีกครั้งหนึงนะครับ ตลาดสุมเส้าด้วยท่านผู้ชมนะครับนะครับ
มาแซ่บเท่าคนออก
แซ่บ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 ครับ ตลาดแซ่บครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ พี่น้องนะครับ
มันนี่เอาอยู่ท้ามาจักบาทแล้ว
อันนี้เช้าบาทจ้า อันนี้เงินใครนี่
เพราะมันนี่เอาเลย
ของเราบอก
เออ
ไอ้เฝ้าเฝ้าแม่ขายพ่อขายให้ได้นะ หาเงินมาเท่าไหร่เดี๋ยวเสียงเมียอยู่
อ๋อมันเนี่ย
เสียงเมียอยู่
เก้าบาทจังไงเพราะท่านนี่เอาอยู่อยู่วนมา ได้ไหมหนังดูใจ ดูใจที่มันยัง
ครับอาหารสำเร็จรูปด้วยท่านผู้ชมนะครับ นะครับที่ตลาดสุมเส้าด้วยท่านผู้ชมนะครับซื้อไปรับท่านได้เลยนะครับ ครับตลาดนี้นะครับเพิ่นพัฒนาใหม่นะครับพี่น้องนะครับโอ้เป็นตามาเที่ยวนะครับโอ้เป็นตามา อาจำกายซื้อขายนะครับเอ่อขายก็ดีซื้อก็ดีพี่น้องนะครับ ตลาดนี้นะครับอาซาซ่าดีนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับพี่น้องนะครับ นะครับพริกนะครับพริกถุงเท่าไหร่นะครับ
เช้าบาทจ้า
ถุงละเก้าบาทพี่น้องนะครับให้เป็นยี่สิบบาทก็ต้องทอนนะครับ บักน้ำเต้าก็มีพี่น้อง อ่อนๆไปต้มพี่น้อง ผักกาดเราก็มีนะครับ ผักชีก็มีนะครับ ผักชีผักชีนะครับ ผักกาดผักชีนะท่านผู้ชมนะครับ พริกสดๆใหม่ๆพี่น้องซีมมาเจอกันว่าเผ็ดก็ต้องเอาครับ ตลาดสุมเส้า <laughs> ซีมเจอกันนะซีมเจอกันนะครับ บ่เผ็ดยาวนะครับ <laughs> ดักแด้ครับดักแด้ครับพี่นะครับ ตลาดสุมเส้าพี่น้องนะครับ
มีทุกอย่าง
จานละเท่าไหร่นะครับนี่
ห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาทพี่น้องดักแด้ครับ ดักแด้นะครับ ดักแด้ก็มีกินนะพี่น้องตลาดสุมเส้าเอากุ้งก็มีครับปลาหมึกก็มีพี่น้องนะครับ บ่มีแต่ดักแด้นะครับปลาหมึกโอ้โห ปลาหมึกตัวใหญ่ไปได้กินพี่น้อง ครับไปได้กิน ไปได้กินนะครับไปได้กินนะครับที่ตลาดสุมเส้านะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนะครับ มาลุยตลาดสุมเส้าอีกครั้งหนึงนะครับ อาปลาช่อนปลาเผาพี่น้องนะครับคั่วให้แล้วเรียบร้อยไปฮอดเอาลงหม้อเลยพี่น้อง <laughs> ไปฮอดลงหม้อเลยนะครับเป็นคั่วให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าร้อยยี่สิบร้อยบาทนะครับ
อันนี้ตัวหนึ่ง
คั่วให้เรียบร้อยคั่วให้เรียบร้อยนะครับ ไปฮอดอ่าลงคั่วได้เลยนะครับลงได้เลยนะครับ
แล้วปลาสลิดขายไง
ครับ
ถุงละร้อย
ครับ เอามาสดๆก็มีนะพี่น้องพี่ เอาสดๆก็มีนะครับ สต๊อดมีพี่น้องนะครับ อันนี้ปลาช่อนพี่น้องโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องนะท่านผู้ชมนะครับ มีแต่ตัวใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนะครับตลาดสุมเสาเด้อท่านผู้ชมนะครับ ครับ ขนมชั้นนะครับหวานๆนะครับพี่น้องนะครับ ครับ ครับเหลือแค่นี้เราจะเบิดเราทันละวานะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมือเย็นมาขายไหม ครับมาเสมอยันบ่ครับ มาเสมอเนาะครับบ้านที่ไหน มีเสมอมาขายเสมอ ครับ อ่ะพี่น้องตลาดสุมเส้าเรื่องมื้อนี้ครับช่อง damrong Chanal เก้าแปดภาพพี่พี่น้องนะครับ มาแวะอีกครั้งนึงนะครับตลาดสุมเส้านะครับเพราะช่วงนี้สะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ อ้าวผลไม้สดสด ผลไม้สดสดผลไม้สดสดนะครับ โลเจ็ดสิบบาทองุ่น มาขายประจำ บ้านนี้ใช่ป่ะ สุมเสาเขาเห็นบ่โอ้ไกลๆทั้งนี้เจ้าครับนี่ ครับ
มาห้าที่
สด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 นะครับผลไม้สดสดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มั่งไม่ได้เหรอ
สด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 
อ้อยอ้อย สามลูก
สดสดนะครับ เอามะม่วงมะม่วงนะครับ มะม่วง สดสดเลยนะครับ เฟื่องก็มีนะครับเอาเห็ดเฟื่องเห็ดเฟื่องน้ำเนาะไอ้ปนน้ำจะนั่งเนาะไหม
คนเขากี้ฮ้อนฮ้อน
ครับ เขากี้ฮ้อนๆโอ้ยมาอยู่ไกลกันแท้
อยู่ไกลกับบ้านหอน
<laughs> มาอยู่ไกลกันแท้เขากี้กับอันน้ำยานางกับอันเห็ดฟางเนี่ยครับ
น้องแม่น้ำนะ
ครับ เอาตลาดสุมเส้านะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ damrong Channel เก้าแปดภาพพี่พี่น้องนะครับมาเบิ่งอีกทางนึงนะครับอ๋อช่วงนี้นะครับประเทศสะอาดสะอาดดีนะท่านผู้ชมนะครับสะอาดสะอาดดีนะครับ นะครับตลาดสุมเส้านะครับ ขายดีป่ะ มันสิเบิดแล้วตอนนั้นเลยโยหกชิ้น เขากี้ฮ้อนๆนะครับหนาหนาวนะครับไปได้กินกับพี่น้องนะครับมันหนาหนาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับมันหนาหนาวมันหนาหนาวนะครับ บ้านนี้ไส บ้าน อยู่ไสก่อน อยู่สร้างแป้นนะครับ ถ้าพอในอยู่สร้างแป้นนะพี่น้องแล้วเราเมื่อกี้เขาขายนะครับอากาศร้อนๆหนาวๆแต่ตะกี้ดอกอากาศไม่เย็นเอาวันที่ครับผม
พ่อสวัสดีครับ
ได้ยังไงล่ะ
โอ้มาหาเดินตลาดครับ
ท่านใดไปท่านใดไป
ได้มีหลายอย่างครับ
โอ้ครับ
มี ปลาสลิดเข้ม
เออ เอาเอาเอารอเอารอเอานะนะมันจะรู้อันนี้ไม่ยังหัน
โอ้ย
โอ้ลายแต่ลายแนวตัวไหนครับเนี่ย
มีหม่ำมีหม่ำงัว
เอามัมโอ้มัมครับมัมไปได้กินไหมครับมัม
แล้วก็มีอัน
คน
ปลานิ่มปลานิ่ม
โอ้
แดดเดียว
ครับ ครับ
ครับโอ้ยของกิน
เออเขากี้ฮ้อนๆนะครับ เดินไปเดินมากับมีน้ำนะครับพี่น้องนะครับ <laughs> มีน้ำมีน้ำนะครับ โอ้มีหลายมีมีหลายรสนะครับมีหลายรสนะครับ นมสดเผือกนะครับ นมชมพู ครับ ที่ตลาดสุมเส้านะครับก็มีนะครับ นะครับ บ่น้อยหนานะครับ ตลาดสุมเส้าเพิ่นก็มีนะครับครบวงจรด้วยกันนะพี่น้องนี่ครับเป็นพืชผลทางการเกษตรนะแต่ละยี่สิบบาทเพิ่นขายพี่น้องนะครับ ตลาดสุมเส้าด้วยท่านผู้ชมนะครับ ครับเรียบแล้วนะครับ ที่ตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ นี่ก็เป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับพริกนะครับ ถุงละสามบาทพี่น้องว่าแพงนะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับเท่าที่ผมไปล้อมาทุกๆตลาดนะครับ อ่านะครับช่วงนี้นะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับจะออกสู่ตลาดหลายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับว่าแพงนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ บ่แพงบ่แพงครับ มัดเท่าไหร่แม่ค้าผัก มัดละสิบบาทก็มีพี่น้องเอ้ยครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับบ่แพงนะครับ ช่วงนี้พืชผลทางการเกษตรจะออกหลายสู่ตลาดนะครับหลายนะครับ ตลาดใดก็พ่อๆกันพี่น้องเอ้ยครับ
ไม่เอาหนู
พ่อๆกันพ่อๆกันนะครับ มาได้พี่น้องตลาดสุมเส้านะครับตลาดสุมเส้าเด้อพี่น้องนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาแวะมาเที่ยวชมตลาดสุมเส้านะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ไก่ว่ามีหมูมีตัวเดียวโคโล มีตัวเดียวโคโลนะครับพี่น้อง <laughs> ตัวเดียวโคโล ฮ้อนๆไง ฮ้อนๆเปียงไม่ไหมฮ้อนๆดำรง
ช่องไหนช่องไหน
Channel เก้าแปดครับ โอ้พาพี่พาน้องมาลุยตลาดสุมเส้าเด้อพี่น้องเด้อครับ ตลาดสุมเส้าเด้อพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาลุยนะครับตลาดสุมเส้านะครับห้องยกคนกินกัน มีเพียบเพื่อกันนะครับตลาดนี้นะครับ เข้าที่เดียวครบจบหมดเลยนะครับพวกมันมาขายนะโม ผักก็มีอยู่สองมัดนึงพี่น้อง แค่จะไหนจะได้ค่าตลาดเนี่ย ผัก
ตลาดที่ตลาดที่
โอ้ตลาดพี่น้องโอ้จะเป็นดีนะว่าเจ้าของตลาดนะ
โอ้ใจดี
โอ้ยใจดีใจดีเจ้าของตลาดใจดีนะพี่น้องเอาโปรโมทให้เลยครับตลาดสุมเส้าเด้อพี่น้องนะครับ
ใจดี
ท่านมาจากอำเภอเพี้ยนจะจะอยู่ทางฝั่งขวามือเขานะท่านผู้ชมเลยสามแยกมานิดนึงนะครับ นะครับถ้ามาจากหนองหานอยู่ซ้ายมือพี่น้องนะครับที่ตลาดสุมเส้านะครับท่านผู้ชมนะครับ แม่ค้ากนาตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับคือเก่านะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเก่าต้อนรับอัธยาศัยไมตรีดีนะครับแต่ต้องซื้อด้วยล่ะ
สามสิบยี่สิบ
ครับสามสิบยี่สิบนะพักพักมัดอะไรครับ
สิบบาทสิบบาท
โอ้พี่น้องปักมาละสิบบาทนะครับ
สิบบาท
มัดในเลยพี่น้องนะครับ
จับสวย
สิบบาทนะครับ นะครับสิบบาทนะครับมันมาได้หน่อยพี่น้องมัดในนะครับ นะครับปักไปเจอตลาดสุมเส้าด้วยพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เอามาแล้วครับเจ้าเก้านาเดินเขาหน้าหักของง่ำก็คือปลาทูนะครับ พี่น้อง นะครับ
ไหนคะ
อ่านาหักข้อง่ำเนี้ยละครับของเพิ่นละ <laughs> ปลาทูเหรอครับนาว่าหักข้อบางง่ำจะไม่มาฆ่านั่นแหละ ครับ ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับพี่น้องนะครับปลาทูพี่น้องนะครับ นะครับก็ก็เวลาเดิมมาสุเหมือนปะ
จ้ามาทุกมื้อค่ะ
บ้านอยี่ไสครับ
อยู่ดอนอุดมค่ะ
อยู่ดอนอุดมห้องหนึ่งเอาเองมาเนี่ย
หนึ่งเองค่ะ
ครับปลาทูเพิ่นหนึ่งเองนะพี่น้องนะครับเพิ่นหนึ่งเองนะครับ
ไม่สด
ครับใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับปลาทูนะครับพี่น้องนะครับ ใหม่ๆสดๆทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ นั่นๆจะพาพี่น้องมารอบางทีนะครับตลาดสุมเส้ามางวดนี้นะครับมันสะอาดสะอ้านดีนะครับตลาดสุมเส้าท่านผู้ชมนะครับ ครับสะอาดสะอ้านนะครับ อาหารการกินก็สะอาดเป็นการเกษตรครับสิบบาทสิบบาทโอ้โห ครับ สิบบาทพี่น้องนะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ยูทูบเบอร์บ่
ครับ เอาข้าวกี้ปิ้งไข่ เอามาครับฮ้อนๆ แต่ว่าย่ำมื้อเช้าจะดีด้วยนะมันหนาวครับ ย่ำมื้อเช้าเนี่ยหม้อขนาดไรนะครับเนี่ยข้าวจี้เนี่ย
เลี้ยงก็ดี
อ่าไม่ร่างก็ดีเนาะกินยำไหนดีมันกินไรแซ่บอย่างนั้น ยี่ใส่ละผ้า
อยู่สำเภา
ยี่สามเผาโอ้ตลาดซับเผาก็ใหญ่อยู่เด้อครับ <laughs> ครับ ครับข้าวจี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาพืชผลทางการเกษตรใหม่ๆสดๆพี่น้องเก็บมาจากสวนนะครับ เก็บมาจากสวนพ่อค้าก็ยิ้มเปื่อยๆหน้าตาดีดีล่อๆพี่น้อง <laughs> พ่อค้าก็ล่อๆเจ้าเดี๋ยวบ่นาสิมาขายผักอะครับ บุคลิกบ่ให้ทั้งขายผัก <laughs> ฮะอยู่บ้านไหนพ่อค้า อยู่สร้างแป้นบ่อ๋อบ้านนั้นอยู่สร้างแป้นเอาว่าไกลกันแล้วครับตำบลสุมเส้าสร้างแป้นใกล้ๆกันนะพี่น้องนะครับมาประจำปะ เอา เอามาประจำพืชผลทางการเกษตรพี่น้องว่าแพงนะครับปีนี้พืชผลทางการเกษตรว่าแพงนะท่านผู้ชมนะครับ เออสิบบาทยี่สิบบาทก็มีนะครับจานละเก้าบาทนะครับลองดู อ่าครับ แพงนะครับตัวมือนะครับพี่น้องนะครับ นะครับพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมเป็นไหนขายดีปะ
พอได้ขายอยู่
ก็ได้ขายอยู่เนาะ เอาขนมจีนพี่น้องขนมจีนขนมจีน นะครับ กระเป๋าเท่าไรขนมจีนเจ้า
สิบบาทสิบห้าบาทขอขาวสิบบ่นี่สิบห้า
โอ้พี่น้อง กระเป๋าสิบบาทสิบห้าบาทพนะขนมจีนว่าแพงพี่น้องนะครับ บ้านนี้ใส่ไหมฮะ
อยู่หนองผือสักแป้น
อยู่หนองผือสางแป้น อ๋อครับหามาขายประจำเนาะ หาพี่น้องเขามาแผงเราตั้งขวามือนี่แหละเอามาซอยมาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อครับตลาดสุมเส้านะครับ ครับนี่จัดใส่ถาดก็มีนะครับนี่ ไม่ยังยกกระด้งกระตอนี่มันหลายแนวแท้ โอ้
หลายอย่าง
บักพริกบักเขือหลายอย่างบักนมบักนาวมีครับเพียบนะครับ อ่าเอาครับถุงละเท่าไหร่นะครับอดปอดแปรอยู่นี่ ถุงละสิบบาทนะท่านผู้ชมนะครับนะครับ ถุงละสิบบาทนะครับบ่แพงนะครับหากินยากนะครับสิบบาทสมมือนะครับท่านผู้ชมนะครับหมูกระทะ พี่น้องนะครับ มีนะครับ ตลาดสุมเส้านะครับมีครบเครื่องด้วยกันนะครับ พี่น้องนะครับ เข้าที่เดียวจบนะครับบ่ต้องไปไล่ตลาดยากนะครับ พี่น้อง ครับ มีครบจบที่เดียวเลยนะครับ มีครบหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตลาดสุมเส้าเด้อท่านผู้ชมนะครับ ตลาดสุมเส้าเด้อพี่น้องนะครับ มีทั้งมันนะครับ
ครับมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะครับ มีทั้งมัน ครับมันบักม่วงนะครับม่วงร้อยยี่สิบห้าบาท นะครับ
พอจิ้มครับ
โอ้หวานนี่หวานบ่
หวานครับพ่อ
โอ้หวานนะพี่น้องหวานหวานหวาน หวานอยู่ครับ หวานอยู่หวานอยู่พี่น้อง อ่าครับ ครึ่งโลเจ็ดสิบห้าบาทนะครับโลร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบ
ครับ ขามหวานพี่น้องนะครับขามหวาน ตลาดสุมเส้าเด้อท่านเพิ่มนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาลองมาแวะมาชมตลาดสุมเส้าเด้อท่านผู้ชมนะครับ ครับนอนผมมาที่นึงนะครับตลาดช่วงนี้รู้สึกว่าจะเฮ็ดสะอาดดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ สะอาดสะอาดนะครับดีกว่าเก่านะครับพี่น้องนะครับเป็นตามาอยู่นะครับ เอาสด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  สำหรับผู้มักลาบ <laughs> สดสด แซนด์วิช ครับ แซนด์วิชนะครับ แซนด์วิชแซนด์วิชพี่น้องนะครับ ขนม เป็นไงพ่อได้ขายปะ พ่อได้ขายเนาะอืม
ชิ้นละยี่สิบขนมค่ะห้าสิบค่ะ
พี่น้องเอ้ยแม้นจะเจ็บป่วยไข้ผอมโซ่หายป่วย ฝูงหมู่ซุมพยาธิให้ให้หนีเว้นห่างไกลแม้นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่นขายของอยู่ขายของกินก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาดเงินบาทแบ่งให้โฮมเขาเจ้าโซนเด้อพี่น้องเด้อครับขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่อง damrong Chanal เก้าแปด ครับมื้อนี้ผมพาพี่พี่น้องมาตลาดสุมเส้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ